เขาให้หกให้วิ่งหก
ให้หกแค่ตัวเดียวเองนะ
อืม อืม
มีคำอีกหัวเราะใส่พอถามอีกให้แล้วให้แล้ว
ใช่อืม อะไรนะคะ มาแล้วจ้าแม่แล้วจ้าพี่แก้วพี่นกขุนทองมาแล้วจ้า หนาวบ่จ้า หนาวไหมคะ ฮะ พี่แก้ว ชื่ออ่านกนี้นกขุนทองนะคะแต่ว่า ชื่อเจ้าเจ้าแก้วนะคะ เอฟ ซี
อธิษฐานนะคะ
นกขุนทองแต่ชื่อแก้วนะคะก็เลยเรียกแก้วแก้วแก้วพี่แก้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่แก้วจ๋า พี่แก้วจ๋า
จ๋า
จ๋าลูกขอโชคหน่อยจ้า
มีตัวอะไรนี่
ขอตัวเด็ดๆหน่อยจ้า อะไรนะ
ส่วนมากปู่จะให้เป็นปริศนานะคะจะไม่ได้ให้เป็นตัว
อะไรนะพี่แก้ว
เลขหรือเป็นอะไรนะคะจะให้เป็นปริศนาเนาะบางที มาแล้ว มองเห็นเป็น
มีการถามว่านกแก้วพี่แก้วจ๋าจ๋าว่า
ตัวหนังสือ หรือเป็นตัวเลขเนาะแล้วเราก็ไปตีเอาเองถ้าท่านใด
มาแล้วแหละมาแล้วมาแล้วขอโชคหน่อยจ้า
ก็จะมีโชค
ขอโชคจ้ะขอตัวเลขหน่อยจ้าพี่แก้ว
คำว่าศรัทธา เราต้องมีศรัทธานะคะ
งวดนี้ออกตัวไหนน้อ
ถ้าเราไม่มีศรัทธา
งวดวันที่สิบเจ็ดนี้น่ะพี่แก้ว
เราก็
เลขออกอะไรคะ
จะมองไม่เห็น มาแล้ว ปูถามแล้วแก้วน่ะให้ถูกนะคะ
อะไรนะคะ
แก้วเคยให้ถูกเดี๋ยวเราไปถามอีกหกมาแล้วตัวหนึ่ง
เหรอ
ใช่
อ๋อไม่ได้ถามแล้วเขาให้ให้หก
ให้ตัวหนึ่ง
คือหกบ่
หกบอกชัดเลยหกแต่
โอ้
รู้แล้วว่ามาแล้ว แต่จะให้ตัวไหนอีก
หกคู่กับอะไร ฮะ อะไรนะคะ
หวยนี่แหละหวยนี่แหละ
ขอหวยจ้ะขอหวยขอเลข
ขอหวยหรือเปล่า ใช
จ้ะ
่
ข้างบนนี่แหละสามตัวบน
เอาสามตัวบนค่ะ
เหมือนจะว่า ข้างบนหรือเปล่าเขาว่าอย่างนี้สามตัวบนนะ
สามตัวบนแก้ว
อ่ะพี่แก้วบอกหน่อยเร็ว
เร็ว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 
เลขออกอะไรนะงวดเนี้ย เมื่อกี้ให้หกแล้วตัวหนึ่ง กับแม่นิดอ่ะ ทีนี้พี่มณีมาขอบ้างนะ ข้างบนนี่แหละค่ะ
หวยข้างบนนี่แหละ
จ้าหวยข้างบนนี่แหละ
เอาสามตัวตรง
ยังยังไม่พอจ้ะ
ๆยังไม่ได้ให้เลยให้หกตัวเดียว ให้อีกอีกสองตัว ใช่ ให้อีกสองตัว
ลูกเขากำลังคิดนะนะดู เขากำลังคิด เขาให้หกตัวเดียวใช่ไหม
ให้แล้วนะเมื่อกี้ น่ะเห็นไหมพอไม่ให้นี่พอเราถามบ่อยๆครูเราอีก
ครู
ว่าให้แล้ว
ยา ให้แล้วบอกว่าให้แล้ว
อืม บอกว่าให้แล้ว
ให้แล้วพอแล้วว่าอย่างนั้น
เออ
หกตัวเดียวนะคู่กับอะไรล่ะ
อะไรนะ
คู่คู่คู่
น่ะเห็นไหมครูอีกนะ ให้แล้วเมื่อกี้นะบอกว่าให้แล้วพอพอถามอีกครูเราอีกนะ
ใช่
พอแล้วนะ
พอแล้ว <laughs> ยังยังไม่พอ
พอแล้วยัง <laughs> ขำอีก
ขำ
พอแล้ว
โอ้ยชัดเลย
ชัดมาก พอแล้วขำอีกนะ
ตัวไหนคะพี่แก้ว หัวเราะอีก
พอแล้ว
ยัง
ยังไม่พอ
ยังไม่พอขออีกสามตัวน่ะ
เอาสามตัวบนตรงๆเลย ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ว่าอะไรนะคะเมื่อกี้นี่
เนี่ยให้แล้วนะบอกว่าให้แล้วให้หกตัวเดียวน่ะ น่ะ ก็ให้แค่หกตัวเดียวเอาอีกสองตัวแก้ว
ใช่
ขออีกได้ไหมสอง หวยบนนี่แหละหวยบนนี่แหละ ใช่
คิดบ่ มีแต่ว่าพอแล้วยัง หกตัวเดียวคู่กับอะไรไม่เน้น
อืม ไม่รู้ดิ
วิ่งหกบ่ ให้วิ่งหกบ่ พี่แก้ว อาถ้าอย่างนั้นหัวเราะอ่ะหัวเราะให้ฟังอีกทีนึง
น่ะพอแล้ว
หัวเราะดังๆเลย เร็ว หัวเราะดังๆ อ่ะถ้าให้หกตัวเดียวหัวเราะอีกดังๆ
หวยบนนี่แหละหวยบนขอหวยบนค่ะแก้ว ให้แค่ตัวเดียว น่ะ
อืมพอแล้ว
พอแล้ว
เขาให้หกให้วิ่งหก
ให้หกแค่ตัวเดียวเองน่ะ
อืม
มีคำอีกหัวเราะใส่อีก
ใช่อืม หกตัวเดียวใช่ไหมคะ
ถูกไหมแก้วจะถูกไหมล่ะ
ถูกไหม
น่ะให้แล้ว เมื่อกี้ก็ บอกหกพอถามอีกให้แล้วให้แล้ว
อะไรนะคะ
ทำไมขอเยอะ ทำไมขอเยอะ
ก็ขอสามตัวเนาะบนน่ะ
เนาะ เขาพูดว่าทำไมขอเยอะอย่างนี้เหรอ
โอ้ยหัวเราะ
ทำไมขอเยอะเหรอเขาว่าอย่างนี้เหรอ
เออเขาพูดอย่างนี้ทำไมขอเยอะ
ไม่เยอะหรอกหก หกตัวเดียวนั่นจะคู่กับอะไรล่ะบานนี้ ฮะพี่แก้ว หืมหนาวบ่เนี่ย ผัวจ้า
โอ้ ขอหวยเรียกผัวเฉย เฮ้ย เอาไหมเอาไหม
ให้หกตัวเดียวน่ะ
เขาให้เลขอะไร
เลขหก
เลขหกน่ะเห็นไหม
ให้แล้ว
ให้
ให้แล้วให้
ให้เลขอะไร
แล้ว
แล้ว
หวยออกอะไรแก้วหวยออกอะไร
ให้แล้วแล้วก็พอแล้ว
ให้แล้วรู้